สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ เกิดมาในชีวิตบ่เคยกินเที่ยดอกเนี่ยเพราะว่าไอ้อิหยังแซลมอนแซลมอน เห็น ร้านค้าเพิ่นว่าแซ่บลองกินเบิ่งเด้อบ่เคยกินเพิ่นว่าผมก็เลยสิลองเบิ่ง เพิ่นว่าให้ใส่อันนี้อิหยังนี่เป็นซองซองเขียวๆเพิ่นน่ะเพิ่นว่าใส่หลายๆเพิ่นว่าเดี๋ยวสิลองกินเบิ่ง บ่เคยกินดอกครับเกิดมา ลูกอีสานท้องไร่ท้องนาครับ สิลองเบิ่ง เนี่ยเบิ่งมันสิเป็นรสชาติจั่งใดเพิ่นว่าใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าใส่น้อยแซ่บน้อยเพิ่นว่า อ่า อ่า โอ้ย ขึ้นฮอดพี่เลยครับพี่น้องโอ้ยพริกบ้านเฮามันเผ็ดอันนี้มันบ่เผ็ดคือพริกบ้านเฮาเลยครับเด้อ อู้หนักหนักหนัก เป็นแบบนี้ ขึ้นสมองจวดเลย